โอเค welcome back เรากลับมา
แต่จะไป
ต่อไปข้อที่ 9ตอบอะไร
ไปต่อ
Joe and I ถามก่อนข้อนี้มีกี่คน
จ้า
and แปลว่าและ โจและฉัน มีโจกับมีฉันกี่คน
ฮะอะไรนะโจโจ
สองคน
สองคน
โจเลย
ฉะนั้นเป็นพหูพจน์ต้องใช้
และ โจเป็น
are Joe and I
ใช่ไหมครับครูโจ
Joe and I โจและฉัน
ได้
are good student student แปลว่านัก
ใครดังไม่ใช่หนู
เรียน
ไอ้ได้ว่า
ดังโดโดโด
ใคร มีคำนี้มาด้วย
Joe and I are good student
ไม่อยู่นี่
และฉันเป็นนักเรียนที่ good แปลว่าดี
นัก
ตัดมาไม่เดียว
เรียน
พอได้ยินเสียงกูแล้วมันลงเข้า มาเดียว เออ
ของฝัน
Yes or no?
ยาหนู
อ่า
No, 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 no.
จ๊ะ
เย่
No.
เย่ เอาไป
ไป หน้านี้ก็เหมือนกันให้
อะไรนะ
เหมือนเดิมเลยให้เติม is am นี่อันนี้ก็เขียนบอกไว้แล้วเห็นไหม I ใช้กับ am you ใช้กับ are
เออทำไม
he ใช้กับ is she ใช้กับ is
R S
he
M R
we are
บ้านไหนมันชอบ
are แล้วก็ they are ที่จะให้เวลาทำก่อน ทำมีทั้งหมด 2 ข้อ ให้เวลาทำค่ะ
แล้วรับ แยก
เติมด้วยจะที่รักฝึกมา
เดี๋ยว
อะไรวะ
เดี๋ยวกูไปจะเปิดกล้องไงกันมึงบ้าไหม
มาเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว
อะไรวะ
เติมเลยค่ะ
คิดไปเองอ่ะ
มาเร็ว
เฮ้ยมีหวังเลย
ครับเลยอยู่ว่าเด้อ
กัน
ให้เติมก่อน
อะไรกัน
เติมก่อน
เป็น
เติมเลยค่ะเติม is am are
เหลือ
ข้อไหนเติมได้เติมเดี๋ยวข้อไหนเติมไม่ได้รอฟังเฉลย
ครับ
ข้อไหนเติมได้เติมก่อนเลย
ครับผม
เดี๋ยวข้อไหนเติมไม่ได้เดี๋ยวรอฟังเฉลยจาก teacher มันต้องมีข้อที่เราเติมได้อย่างเงี้ย
เอ้ย
เติม is am are am are มีเสียงใครดังคะ ไม่เสียงดังนะคะเงียบเสียงเลยใช้
จะไม่มีเที่ยงทุ่งบ้างค่ะเด็ก ปิดไมค์อยู่
ปิดไมค์เลยค่ะปิดไมค์ ไม่เสียงดังตอนนี้เพื่อนกำลังทำงานอยู่ใช้สมาธิก่อน เติมเลยค่ะ is am are ให้เวลาเติม เติมข้อที่เติมได้ค่ะข้อไหนที่เราเติมไม่ได้เราก็เว้นไว้เดี๋ยวรอดูเฉลย
เสียครับ
มีคนเสร็จแล้วเสร็จทุกข้อหรือเปล่า มีทั้งหมด22ข้อ ข้อไหนเติมไม่ได้แล้วดูเฉลย ใครเสร็จแล้วมีเกมให้เล่นด้วยนะหน้านี้นะเล่นเป็นไหม นี่มีเกมใครเสร็จแล้วก็ไปทำ เกม
อะ
มีเกมให้เล่นด้วยเกมนี่เป็นเกมหาของก็จะมีของต่างๆเหล่านี้ซ่อนอยู่ในรูปภาพใหญ่
แล้วทำไมของผมมันไม่มีภาพเลยอะ
มีของต่างๆเหล่านี้ซ่อนอยู่ในรูปภาพใหญ่
ของเอ๋อหน้าไหนอะเจอทำไมของผมไม่มีอะ
ไม่มีเหรอ
มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ teacher
หน้าต่อไปของเรา
มีครับ ไม่มีครับ ไม่มี
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
ไม่มีครับ
เป็นลูกมันจะเป็นกระต่ายผลไม้เลยอะเจอมันจะเป็นรูป
อ๋อมันจะเป็นกระต่ายเลยเหรอ ทำไม teacher print ไปไม่
ใช่
เดี๋ยวมา
มันมีแต่ลูกกระต่ายครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาส่งรอบหน้า teacher print เกมไปให้ใหม่โอเคนะ เออทำไมนี้
เจอกันแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เล่นเกม
ผมขอโทษครับ
ได้ปิ้น
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่
ยากว่ะ
หมายไม่เป็นไร
โอ้ย ผมของเงาผมเหนื่อยอยากเจ็บใจไปเป็นป่าช่วยใจช่วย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 ไปยื่นเก่งเจอแจะ
มีมารยาทบ้างนะคะ ไม่ได้เรียนคนเดียว เกรงใจเพื่อนเขาด้วย
แก๊งเจาะเจ๊ มีปัญหาไหมล่ะครับ
อ่ะเติมเสร็จหรือยัง
I am เก่งเจาะเจ๊
เสร็จแล้วครับ
โอเคเดี๋ยว teacher เฉลยนะ ข้อไหนเติมไม่ได้ให้เราเติมไปพร้อมกับ teacher เลยอ่ะข้อแรก we แปลว่า
ข้อแรก
เราคู่กับอะไรลูก We
We are
We are very good. We are friends. พวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนกัน We are friends.
พวกเรานี่เป็นเพื่อนกันฉันเดียวฉันก็ลงตัด
ใช่ My family family ก็คือครอบครัว ครอบครัวของฉัน อะไร
แม่ต่ำว่าได้ต้องการเดี๋ยวเลย
ใช้กับ is เพราะว่าครอบครัวของฉันเนี่ย
ต่ำว่าเลย
ในนี้ก็คือครอบครัวเดียว big big แปลว่าใหญ่ ครอบครัวของฉันเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ My family is big.
W E A
นั่นเป็นสองหนึ่ง
ต่อไป number three Sam Sam เป็นชื่อคน Sam กี่คน
เซมหนึ่งคน ก็แปลว่า M
ต้องใช้กับ
R
is.
is
Sam is my brother หนึ่งคนเป็นเอกพจน์ใช้กับ
is
is. Sam is my brother. Brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชาย Sam is my brother.
Brother.
Number four อ่ะข้อนี้ง่าย She ต้องใช้คู่กับ is เก่งมาก She is a teacher. She is a teacher. เธอเป็นคุณครู
อังกฤษ
Number five,
ทำทรงมีมารยาทแต่ไม่ได้ตึงอันนี้ก็ไม่เอา
my sister. Sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวมีกี่คน ในนี้มีกี่คนคะ
Sister
ถ้าหลายคนเราเติม s แต่ในนี้มีกี่คน
หนึ่งคน
หนึ่งคนใช้กับ is
Is
หนึ่งคนเป็นเอกพจน์ My sister
Is
Kathy ใครไม่ทัน เปิดไมค์แล้วบอก teacher ว่า teacher เขียนไม่ทันค่ะ เขียนไม่ทันครับ teacher จะได้คอย Number six,
Is
he is, yes, he is tall. เขาเนี่ยตัวสูง tall แปลว่าสูง Number seven, you ใช้คู่กับ are. You are sad. Sad แปลว่าเศร้า You are sad. Sad แปลว่าเศร้า คุณเนี่ยเศร้าจัง You are sad.
ผมโซแซดครับ
ครับ
แซดแซดเอ
Sad.
เวชะ
Why so?
Number eight, they แปลว่าพวกเขา
อ่ะแกงเจาะแจ๊ะแกงเจาะแจ๊ะ
They are They are cooking. Cooking แปลว่าทำอาหาร They are cooking พวกเขาเนี่ยกำลังทำอาหาร
Teacher แมว
แม่ครับ
ไม่ทำไมแมว
Teacher ขอตัว
นี่ออกไป
Number nine, Susan เป็นชื่อคน
แม่
ค่ะ Susan มีหนึ่งคน เป็นเอกพจน์ใช้ is. Susan is my mother.
ออกหัว
Mother แปลว่าแม่
ออกไปข้าง
Susan is my mother.
หัว
ซูซานเป็นแม่ของฉัน Number 10 ไหนตอบซิ I อะไร
I am. I am.
Yes, good.
I
I am. เก่งมากเลยเห็นไหมนี่เติมถูกแล้ว I am playing soccer. Soccer ก็คือกีฬาฟุตบอลนั่นเองลูก เราเรียกว่า soccer ก็ได้ หรือว่าเรียกว่าฟุตบอลก็ได้ I am playing soccer. ฉันกำลังเล่นฟุตบอลเล่น soccer นั่นเอง Number 11, you
ไม่ได้
You are. Yes, you are เขียนไปเลย You are nine แปลว่า9 You are 9 years old คุณอายุ9ปี You are 9 years old Teacher กำลังดูอยู่นะ เดี๋ยวใครไม่เปิดกล้องเนี่ย teacher จะถามนะคะ teacher จะได้ดูด้วยน้องตั้งใจเรียนหรือเปล่าเห็นพี่ๆป.6 เนี่ยไม่เปิดกล้องให้ teacher ดูหน้าเลย ไม่เปิดเดี๋ยว teacher ถาม
ตัว
ดูไม่เปิดกล้องนี่แหละว่าเรียนจริงไหม
กิจกรรม
เปิดกล้องแต่ปิดไมค์
เขียน
ต่อไป number 12 It is cold today. Cold แปลว่าหนาว Today แปลว่าวันนี้ วันนี้อากาศหนาว It is cold today. It is cold today.
อันต่อไป
That's very good. มีคนตอบถูกแล้ว I am at home now. Home แปลว่าอะไร
They are
Home แปลว่าบ้าน
They his they e they are
Ah, very
they
good. Number 14, they are Korean. Korean ก็คือชาวเกาหลีนั่นเอง They are Korean. พวกเขาเนี่ยเป็นชาวเกาหลี เราเรียกว่า Korean. They are Korean. ต่อไปข้อ15ใครตอบถูกบ้างข้อนี้ยากหน่อย There is a pen. Pen ก็คือปากกา ในที่นี้มีกี่อันลูก
หนึ่งด้าม
หนึ่งด้ามถูกต้อง ฉะนั้นต้องใช้กับ is. There is a pen on the desk. มีปากกาอยู่บนโต๊ะ There is a pen on the desk. There is a pen on the desk. Pen แปลว่าปากกา
S
Number 16, my name ชื่อของ
Y
Is
ฉัน is ถูกต้องนี่เจอบ่อย
S
My name is ฉันชื่อนิคิตะ My name is Nikita.
นิกิตา นิกิตามีความสามารถชักนะ
ต่อไป
ข้อที่18
We
ของ
We are
ลูกหนัง
อะไรคะ We are, yes, we are from Ukraine. Ukraine ก็คือประเทศยูเครนนั่นเอง We are from Ukraine.
I am เหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะ
I โอเค
เห็นไหมทำได้เก่งมาก I am okay. I am
อ้าวพิษแหลก
okay. Thanks. I am okay. Thanks แปลว่าขอบคุณ อ่ะ21เราตอบอะไร มีคาร่า and แปลว่าและ
และ
Steve คาร่าและสตีฟมีกี่คนจ๊ะ
สองคน
is
สอง
สองคน
ต้องสองคนเป็นพหูพจน์ต้องใช้ are married married แปลว่าแต่งงานคาร่ากับสตีฟเนี่ยแต่งงานกัน
มันคุณเรื่องอะไร
married ถ้ามาสองคนเนี่ยเป็นพหูพจน์ต้องใช้ are
ค่ะ
อ่ะข้อสุดท้ายง่ายๆเลย she
Is
ถูกต้องค่ะ She
ง่าย
is an English teacher เธอเป็นครูภาษา
English teacher.
Teacher แปลว่าครู
ภาษาอังกฤษ
She is an English teacher. อ่ะเสร็จไหม22ข้อ
แล้ว
เสร็จแล้ว
แล้ว
ครับ เรียกครับ
เดี๋ยวเกม teacher ขอปิดไว้ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวตอนเรามาส่งงาน เดี๋ยว teacher จะปริ้นให้ไปนะคะ มาส่งวันพฤหัสกับวัน
ครับ
ศุกร์นะ เดี๋ยวถ้าใครมาส่ง teacher ก็จะได้ปริ้นเกมให้ไปเล่นให้ไปทำแต่ถ้าใครไม่มา
เจอครับผม Teacher
ก็อด What?
Teacher ผมยังไม่ฝึกอ่านเทีย
ฝึกอ่านด้วย
ผมไม่ว่างครับ teacher
ฝึกแล้ว teacher เมื่อวาน
อ่ะโอเค เสร็จไหมคะ ใครมีปัญหาอะไรบ้าง ยกมือถามได้เลย ตอนนี้
ไม่
ไม่มีครับเชอร์เทโดเทโก้โลตัส
ครับ
ใคร
ไม่มีครับ
ถามเลยค่ะใครทำตรงไหนไม่ทันถาม
อะไรใช่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พันหมด โยโย่
ครับ เสร็จแล้วถ้าใครไม่ทันเป็นเพื่อถามเอง
พวกผมมีเด็กสอนคนโยโย่เชดโดเทโก้โลตัส
เสร็จแล้วค่ะ
เอาไข่เดียว